สวัสดีญาติธรรมทั้งหลาย วันนี้ คุณตาจะได้ แสดงพระธรรมเทศนา เรื่อง สภาวะ ของผู้เข้าถึง นิพพาน ผู้ที่เข้าถึงนิพพาน ได้นั้น จะต้องละความอยาก คือตัณหาสามได้ ทั้งหมด สิ้นความอยาก สิ้นตัณหา ความอยากทางกามตัณหา ความอยากทางรูปทางเสียง ทางกลิ่นทางรส ทางโผฏฐัพพะและทางธรรมารมณ์ ความอยากทาง ภวตัณหา คือต้องการ ลาภยศสรรเสริญต้องการ อยากมีอยากเป็น และ ความไม่อยากคือวิภวตัณหา ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย ไม่อยากเป็นคนจน สิ่งเหล่านี้ก็คือกามตัณหาทั้งหมด ละปล่อยวางหมด เพราะฉะนั้น การงานต่างๆที่ต้องทำ ในชีวิต ก็ทำไปด้วย ไม่มีความอยาก ทำไปตามหน้าที่ เอาร่างกายทำงานแต่จิตใจไม่ได้ทำงาน จึงกลายเป็นคน ว่างงานก็คือจบงาน สภาวะของผู้นั้นก็จะเป็นสภาวะที่ อยู่ว่างๆ อยู่เฉยๆ ไม่มีงานทำ คือหมดงาน หมดสิ่งที่จะต้องทำเพื่อ ความอยาก ถ้าจะทำก็ ทำไปโดยไม่มีความอยาก หมายความว่าทำงาน โดยเอาร่างกายทำแต่จิตใจนั้นว่าง ไม่อยากอะไรเลยจึงเป็นคนที่อยู่เฉยๆนะไม่ว่ากลางวันกลางคืน นะเฉยไม่มีอะไรทำอยู่ว่างๆพอจบงานแล้ว ไม่มีอะไรทำ เฉย ในที่สุดก็นอน คือไม่มีอะไรจะอยาก ที่จะต้องแสวงหาจะทำอีกแล้ว นี่คือสภาวะ ของผู้ที่ เข้าถึงนิพพาน หมดความอยาก ในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยู่เฉยๆของท่านว่างๆอยู่ จบงานแล้ว ลักษณะที่สองก็คือท่านก็จะต้องปล่อยวางขันธ์ทั้งห้า ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ เห็นขันธ์ทั้งห้านี่ แสดงตัวออกมาเป็น กริยาเฉยๆ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ท่านไม่ได้ นำเอา ขันธ์มาปรุงมาแต่งว่าเป็นเราเป็นของเรา ดับวิญญาณ ดับวิญญาณขันธ์ดับวิญญาณก็เข้านิพพาน นะ ท่านก็จะอยู่เงียบๆว่างๆวางเฉย ต่อสภาวะของขันธ์ห้าที่เกิดขึ้น ก็จะอยู่แบบสลับกัน ระหว่างสภาวะนิพพานคือว่างเบาสบายเป็นสุขอยู่ และก็กลับมา ถ้า ขันธ์ทั้งห้าแสดงตัวออกมาก็จะอยู่กับขันธ์ทั้งห้า โดยการ ปล่อยวาง ละขันธ์ทั้งห้า เห็นเพียงเป็นอาการของขันธ์ห้าเท่านั้นแสดงขึ้นมาแล้วก็ดับไป เมื่อขันธ์ทั้งห้าแสดงตัวขึ้นมาดับไปท่านก็อยู่แบบว่างๆวางเฉย เบาสบายเย็นสบาย นี่คือสภาวะของนิพพานที่ยังไม่ ละสังขาร ก็คือท่านปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้หมด จนถึงขันธ์ที่ห้าก็คือวิญญาณ เรียกว่าดับวิญญาณก็เข้านิพพาน การรับรู้อะไรต่างๆก็เพียงสักว่ารู้เฉยๆวิญญาณที่ มีจิตผสมอยู่ท่านก็ทิ้งจิตไปแล้ว นะ ลักษณะที่สามก็คือท่านจะมีปัญญา มองเห็น พระนิพพานเป็นอสังขตะลักษณะ อสังขตะลักษณะก็คือ ความว่าง ที่เป็นสุญญตาธาตุ นะเหนือความว่างทั้งหลาย เหนือความว่างแห่งจักรวาลว่างสงบเงียบ ไม่มีสิ่งใดเกิดในความว่างนั้นซึ่งเรียกว่าณอุปาโทปัญญายติ ความว่างนั้นไม่มีอะไรอยู่ในความว่างนั้นแม้แต่โมเลกุลของอากาศก็ไม่มี เป็นสุญญตาธาตุไม่มีสิ่งใดที่จะไปเกิดในนั้นไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม นวโยปัญญายติ ความว่างนั้นก็ไม่มีการปรุงแต่งแปรปรวน นิ่งว่างเงียบสงบบริบูรณ์บริสุทธิ์ อยู่อย่างนั้น ไม่มีการ กระเพื่อมนติตัสสะอัญญตตังปัญญายติความว่างนั้นก็จะคงที่ อยู่ตลอดเวลาหรือสภาวะนิพพานนั้นก็จะคงที่อยู่ ตลอด มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มันมีมาในธรรมชาติตั้งแต่นานแล้ว ผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพาน มีสติปัญญาเข้าไปถึงไปเห็น ความว่างแห่งนิพพานนั้นเข้าไปเห็นนิพพานนั่นคือสภาวะของนิพพาน นะ นี่คือสภาวะของนิพพานที่ ผู้ปฏิบัติธรรมสามารถที่จะปฏิบัติ เข้าไปถึง ได้ สำหรับพระอรหันต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันทั้งหมด ก็คือ 1. ละนิวรณ์ 5ได้เด็ดขาด นิวรณ์5และอนุสัย7นิวรณ์5ก็จะมี ฉันทะ ก็มีฉันทะพยาบาท กามฉันทะก็มีกิเลสกามกับวัตถุกาม อันที่สองก็เป็นพยาบาท อันที่สามก็คือถีนมิทะ ความง่วงเหงาหาวนอนอันที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน อันที่ห้าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย หรือท่านจะละอนุสัยเกตได้ เด็ดขาด เพราะฉะนั้น สำหรับนิวรณ์5กับอนุสัย7นี่ มันก็คือเจตสิก ที่ผสมอยู่กับจิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นเอง นะ ท่านเปรียบแล้วว่า เจ นะ จิตคือน้ำเจตสิก หรือพวกนิวรณ์5อนุสัย7นี่เป็น กิเลส เหมือนผงตะกอน ตกตะกอนอยู่ในน้ำ ถ้าจิตได้รับการกระทบ มันก็จะฟุ้งกระจายขึ้นมากิเลส นะ ดังนั้นเมื่อละนิวรณ์ห้าก็คือนิวรณ์ กับอนุสัยนี่จะตกตะกอนอยู่ในน้ำ แข็ง เป็นตะกันไม่สามารถที่จะฟุ้งกระจายขึ้นมาได้ แต่มันก็จะเป็นแน่นหนาอยู่ในจิตนั่นแหละมันไม่หายไปไหนเพราะว่า มันเป็นเนื้อเดียวกับจิต ถ้าจะพูดโดยรวมแล้ว ถ้าจะทิ้ง เจตสิกหรือ นิวรณ์ห้าอนุสัยเจ็ดได้ ซึ่งเป็นกิเลสตามนอน นี้ได้ท่านก็จะต้องทิ้งจิต ไปเลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน เช่นเดียวกับ รอยข่วนบนก้อนอิฐ เราจะทิ้งรอยข่วน ที่อยู่บนก้อนอิฐไม่ได้ เพราะว่ามันติดกัน ถ้าเราอยากจะทิ้งรอยข่วนนั้นเราก็ต้องโยนก้อนอิฐทิ้งไปเลย รอยข่วนนั้นก็จะติดไปด้วย เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ จึงเป็นผู้ไม่มีจิต เหตุที่ไม่มีจิตท่านทิ้ง กิเลสตามนอนนิวรณ์ห้ากับอนุสัยเจ็ดทิ้งไปพร้อมกับน้ำซึ่งมันอยู่ด้วยกัน พร้อมกับจิต นะ พระอรหันต์จึงทิ้งจิต ดับจิตได้ก็เข้าสู่นิพพานเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าพระอรหันต์ทุกองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นผู้ที่ไม่มีใจหรือไม่มีจิต ซึ่งจิตตัวนี้แหละซึ่งอวิชชา หลงว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงไม่มีเรา ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา พระอรหันต์จึงไม่มีใจ ว่างเปล่า มีแต่ ขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์ล้วนๆนะ ที่แสดงตัวออกมาพร้อมกับ สภาวะแห่งนิพพานก็คือพุทธะนั่นเองผู้รู้ ที่มีอยู่ในธรรมชาติ อันที่สองพระอรหันต์นั้นจะ ปล่อยวาง การรับรู้ทางอายตนะทั้งหกได้ อายตนะของวิญญาณขันธ์ก็มี ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ปล่อยวาง อายตนะภายนอกก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่อผัสสะกันแล้ว ตามสายปฏิจจสมุปบาทเมื่อผัสสะก็จะเกิดเวทนา พระอรหันต์ไม่มีเวทนา คือพระอรหันต์ไม่มีการกระเพื่อม ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ที่เกิดจากการผัสสะ ของอายตนะทั้งหก เมื่อผัสสะแล้วเกิดเวทนา เกิดเวทนาก็ปล่อย สักแต่ว่าเวทนา ไม่มีการปรุงแต่ง นะยึดมั่นเป็นกิเลสตัณหา รับรู้สิ่งใดแล้วก็ผ่านไปรับรู้สิ่งใดก็ผ่านไป รับรู้แล้วไม่มีความรู้สึกในอารมณ์ ดังนั้นพระอรหันต์ รับรู้ทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามาทางอายตนะทั้งหก รู้แล้วผ่านรู้แล้วผ่าน โดยไม่สึก คำว่าไม่สึกก็คือไม่มีความรู้สึกในอารมณ์ไม่เกิดอารมณ์ขึ้น ไม่เกิดอารมณ์การปรุงแต่งขึ้น พระอรหันต์จะรู้ทุกอย่าง เหมือนนกบินไปในอากาศรู้ผ่านรู้ผ่านเหมือนมีดเฉือนน้ำ เฉือนแล้วไม่มีรอย รับรู้สิ่งใดก็ผ่านไปรู้สิ่งใดก็ผ่านไป นี่ลักษณะของพระอรหันต์ อันที่สาม พระอรหันต์ท่านจะ มีสติ ตามนอนคือมีสติอัตโนมัติ สตินี่มันจะมีสติแบบโลกโลก มหาสติมหาปัญญา เลยมหาสติ มหาปัญญาไปแล้วมันก็จะเป็นสติ ตามธรรมชาติ เป็นสติที่ไม่ได้กำกับรักษาเป็นไปตามธรรมชาติ เราอาจจะเรียกว่าเป็นสติที่ควบคุมโดยอัตโนมัติหรือว่าเป็นสติตามธรรมชาติก็ได้ ดังนั้น สติของพระอรหันต์จึงไม่ได้ควบคุมรักษา สภาวะของนิพพานของท่านจึงไม่เสื่อม ความสงบเย็นของท่านจึงไม่มีวันเสื่อม เพราะว่ามีสติตามธรรมชาติ ควบคุมอยู่ ถ้าบรรลุนิพพานแล้วก็ไม่สามารถที่จะถดถอยเสื่อมลงมา เป็นขั้นอนาคามีสกิทาคามีหรืออะไรเป็นบุคคลธรรมดาได้ถ้าบรรลุถึงนิพพานแล้ว เพราะว่าสติตามธรรมชาติของท่าน สติแห่งพุทธะของท่านจะคงที่ตลอดอนันตกาล หรือเราจะพูด ให้มั่นใจ โดยไม่ประมาทธรรมเพื่อที่จะให้ทุกคน มั่นใจว่าถ้าถึงนิพพานแล้วสติจะมั่นคงตลอดเวลา แม้แต่ตีลังกาอยู่ก็ไม่มีเสื่อม คำว่าถึงพระนิพพานแล้ว ทำยังไงก็ไม่เสื่อม อยากจะมาเป็นบุคคลธรรมดาก็มาไม่ได้ เพราะว่าเป็นสติอัตโนมัติคือเป็น กั้น ไม่ให้เสื่อมแล้ว เหมือนกับเราดึงเส้นยาง ยางขาดแล้วไม่สามารถที่จะนำมาต่อ กันได้ นี่แหละลักษณะของ พระอรหันต์ อันที่สี่พระอรหันต์ ก็จะมี วิธีการดำเนินชีวิตของท่าน ไปโดย สัมมาปฏิปทา ด้วยความเหมาะสมของท่านเอง รู้เอง ว่าจะต้องดำรงตนหรือของ สภาพของตนเอง เป็นไปอย่างไร รู้กาลเทศะก็พูดตามภาษาบ้านๆรู้กาลเทศะ รู้สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำท่านจะรู้ของท่านเองไม่ต้องให้ใครมาบอก นะจะอยู่ยังไงจะกินอย่างไง จะนอนอย่างไรจะไปไหนจะพูดอะไรจะทำอะไร ท่านจะรู้ ในตัวของท่านเอง เป็นอัตโนมัติ ไม่จำเป็นจะต้องให้ คนนั้นมาบอกคนนั้นมาเตือน ท่านจะรู้วิธีการของท่าน นะ ว่าจะอยู่กับโลกอย่างไรจะอยู่กับธรรมอย่างไร นะ อันที่ห้า พระอรหันต์จะถอนความเห็นผิด ที่จะดิ่งไปในทาง ใดทางหนึ่ง คือถอนความเห็นผิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ พระอรหันต์จึงเห็นถูกเสมอ เห็นถูกเสมอ ดังนั้นเขาจึงบอกว่า พระอรหันต์นั้นทำอะไรก็ไม่ผิด เหตุที่ทำอะไรไม่ผิดเพราะว่า ท่านทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความเมตตา ไม่มีกิเลสตัณหาเข้าแทรกแซงสักเรื่องเดียว พระอรหันต์ ในเรื่องธรรมะท่านจะรู้แจ้งแทงตลอด ไม่กลัวใคร ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะ อาจหาญ ไม่กลัวใคร แต่ท่านก็ไม่กล้าที่จะไปแสดง อวดอุตริ ไม่กล้าที่จะไป ว่าคนนั้นว่าคนนี้เปรียบเทียบกับคนนั้นเปรียบเทียบกับคนนี้ นะ แต่ท่านก็ไม่กลัว เกี่ยวกับเรื่องธรรมะทั้งหลาย อันที่หกพระอรหันต์นี่ จะมีความเมตตาเสมอภาคกันไปหมดไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวอื่น จะเสมอภาคกันไปหมดมีความเมตตา เมตตาอะไรเมตตา สงสาร อยากจะให้ ผู้คนเหล่านั้น ได้รู้ธรรมได้เห็นธรรม ได้ปลดทุกข์ บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้พ้นจากความทุกข์ มีความเมตตาเสมอภาคกัน แต่เสมอภาคด้วยปัญญานะ ไม่ใช่เมตตาไป ตามกิเลสตัณหาของเขา เมตตาด้วยปัญญา เสมอภาคกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องลูกหลานหรือบ้านอื่น คนอื่น อันที่เจ็ดพระอรหันต์จะหยุดการแสวงหาทุกอย่าง ท่านพอแล้วจบแล้วไม่แสวงหาอะไร ไม่แสวงหาทางโลก ไม่แสวงหาทางธรรม ทางโลกก็ไม่คิดว่าจะต้องทำอันนั้นทำอันนี้ ทำกิจการงานอย่างนั้นทำกิจการงานอย่างนี้ สร้างวัดสร้างวาสร้างศาลาการเปรียญ สร้างสถานปฏิบัติธรรม หรือไม่แสวงหาธรรมะเพิ่ม เช่น ศึกษาธรรมะกับคนนี้อยากจะไปศึกษาธรรมะกับคนนู้น อยากจะไปปฏิบัติกับคนนี้อยากจะรู้อยากหาประสบการณ์อันนี้ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์หยุดทุกอย่างรู้ทุกอย่าง นะ ฟังธรรมก็ไม่อยากจะฟัง ไหว้พระสวดมนต์ก็หยุด แต่ก็ทำเพื่อเป็นพิธี เพื่อบูชาพระรัตนตรัย ตามประเพณี นะ นี่คือลักษณะของพระอรหันต์ อันที่แปดท่านก็จะอยู่อย่างสงบ สงบอยู่นิ่งๆของท่านนั่นแหละวันคืนเดือนปีมีแต่มืดกับแจ้ง อยู่สงบจิตใจของท่านก็จะเบาสบายลมหายใจก็แทบไม่มีไม่เห็นแหละ ร่างกายก็จะแทบไม่เห็น แทบไม่มีความรู้สึก นะ อันที่10พระอรหันต์ก็จะ อันที่9พระอรหันต์จะเป็นคนสิ้นคิด เบื่อหน่ายในการคิด ปรุงแต่ง เป็นคนลืมง่ายด้วย ขี้เกียจคิด หรือจะทำงานอะไรถ้ามีงานจะทำนี่ ปล่อยให้คนอื่นคิดแหละเดี๋ยวเราทำเอง อย่าให้ได้คิดเลยเบื่อในการคิด เขาจึงเรียกว่าพระอรหันต์สิ้นคิด ทำไมถึงสิ้นคิดเพราะว่าดับสังขารได้ ลืมง่ายก็คือดับ สัญญาขันธ์ได้ สิ้นคิดก็คือดับสังขารขันธ์ นะ นี่ลักษณะของพระอรหันต์ อันที่10ก็คือพระอรหันต์จะต้อง มีการตรวจสอบสภาวะธรรมของตนเองอยู่เสมอ นะ ว่า ในสภาวะของนิพพานของท่าน ในการรู้แจ้งของท่านนั้นได้ปล่อยวาง สิ่งต่างๆได้ละเอียด มากน้อยเพียงใด เหมือนกับพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมใหม่ๆท่านบอกว่าเหมือนกับบาตรที่เราเผาไฟ เมื่อเอาไฟออกจากก้นบาตรแล้วบาตรนั้นก็ยังร้อนอยู่ พระอรหันต์ก็จะสำรวจ บาตรของตัวเองว่าขณะนี้สภาวะยังร้อนอยู่หรือเปล่า ยังเบาบางอยู่หรือไม่ปล่อยวางอะไรไป ได้มากน้อยเพียงใดก็ดูลักษณะของว่า ท่านก็จะเย็นลงเรื่อยๆเย็นลงเรื่อยๆเหมือนกับบาตรถ้าอยู่นานไปมันก็จะเย็นลงเย็นลงเย็นลง จิตใจของพระอรหันต์ก็เหมือนกันก็จะเบาลงเบาลงในที่สุดก็ดับสนิท ปล่อยวางสนิทในขันธ์ห้าแทบจะไม่เห็นเลยขันธ์ห้าขันธ์ทั้งห้านี่ ว่างเบาสบายเหมือนกับ ไม่มีอะไรเลย แม้แต่มีขันธ์ห้าอยู่ นี่แหละท่านก็จะสำรวจของท่านอยู่ เรื่อยๆอยู่เสมอ นะ นี่ลักษณะของพระอรหันต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้พวกเรา ได้ดูสภาวะของตนเอง นะว่าสภาวะเหล่านี้ มันเป็นไปตามธรรมชาติไหม ไม่ใช่เราจะต้องกำกับรักษาอยู่ เจตนากำกับรักษาอยู่ให้มันเป็นเหมือนที่ท่านเล่ามานี่ นะมันไม่ใช่นะมันเป็นการกดทับไว้ กดทับไว้อยากจะเป็นพระอรหันต์เหมือนคนอื่นเหมือนท่าน กดทับไว้อะไรก็กดทับไว้มันไม่ใช่นะ พระอรหันต์นี่ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ นะถ้าจิตเข้าสู่ธรรมชาติแล้วมันเป็นธรรมชาติหมดแหละ มันก็ยิ่งกว่าธรรมชาติซะอีกนะผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ ยิ่งกว่าธรรมชาติซะอีกปล่อยทุกอย่างเป็นอิสระ ไม่มีการกำกับรักษามันเป็นไปเอง เป็นไปเอง ตามธรรมชาติของมัน นะ เพราะฉะนั้น ถ้าปฏิบัติเข้าถึงจริงๆแล้วก็คือเข้าสู่ธรรมชาตินั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ หมดไม่มี เราไม่มีตัวเราไม่มีของของเราไม่มีจิตไม่มีใจ เมื่อพระอรหันต์ตายก็จะสังเกตเห็นว่าขันธ์ทั้งห้านี่ดับไปทีละขันธ์ดับไปดับไป จนถึงขันธ์สุดท้ายดับไปก็ จบงาน เห็นขันธ์ดับไปก็จบงาน นี่แหละ นะ วันนี้ก็แสดงธรรมให้พอเข้าใจแค่นี้ นะขอให้ทุกท่าน จงนำไปคิดนำไปพิจารณา ให้เข้าถึง สภาวะเหล่านี้ ไม่ใช่มีแต่ความรู้ความจำนะมันไม่มีประโยชน์หรอก จะต้องเข้าถึง เมื่อเข้าถึงแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปจดไปจำจะพูดตอนไหนก็ได้จะเป็นยังไงมันก็ตี สภาวะออกไปได้หมด ทุกแง่ทุกมุม เพราะถ้าเราเข้าถึงแล้วรู้แล้ว 100% แล้วว่า เราไม่กลับมาเกิดอีก บรรลุมรรคผลนิพพานเรียบร้อยแล้วนะขอให้ทุกคนจง ได้รับความสำเร็จ นะแล้วคุณตาจะให้พร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเต